วันนี้พวกเราจะมาแนะนำหนังสือน่าอ่าน
เรื่องผีผีรอบโลก ผีเวียดนามค่ะ ผู้แต่งหนังสือเล่มนี้ก็คือ ทองปลายสตูดิโอ จากสำนักพิมพ์ บริษัท นานมีบุ๊กจำกัดค่ะ และยังพิมพ์ครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกนะ
เนื้อเรื่องย่อของหนังสือเล่มนี้ ยังมีสิ่งที่น่าอ่านอีกหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ ถ้าใครอยากรู้เราไปฟังเนื้อเรื่องย่อกันเลยค่ะ
ประเทศเวียดนามมีประวัติศาสตร์ในอดีตสมัยสงคราม มีวัฒนธรรมที่ยาวนาน แต่ทุกคนรู้ไหมว่า ยังมีเรื่องราวอีกด้านหนึ่งที่ลึกลับและสยองขวัญ เรื่องราวของพูดผีสุดน่ากลัว ที่เราจะมาแนะนำ แต่ทุกคนรู้ไหมว่า ยังมีเรื่องราวลึกลับและสยองเรื่องราวของพูดผีสุดหลอน และน่ากลัวที่เราจะมาแนะนำกัน อย่างสิ่งของต้องสาปทะเลสาบคืนดาบ ผีกระสือเวียดนาม และอื่นๆอีกมากมาย ความสยองขวัญในน่ากลัวในเล่มนี้
และทั้งนี้พวกเราก็อยากจะเชิญชวน สายนักอ่านนิยายหรือการ์ตูนสยองขวัญ และทุกๆคนที่สนใจในหนังสือเล่มนี้ ใครที่อยากจะติดตามเรื่องราวความหลอน อาหารประเพณีของเวียดนาม พวกเราสามารถมาอ่านเรื่องนี้ได้ที่
ห้องสมุด
โรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยา หรือสามารถติดตามผลงานได้ที่บริษัทนามีบุ๊กจำกัด และเราจะมาเลือกผีตัวโปรดของคุณ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำหนังสือเกี่ยวกับ จักรวรรดิโรมันนะครับ
หนังสือเรื่องนี้จักรวรรดิโรมันนะคะ เป็นการแนะนำหนังสือที่ดี เพราะว่า บุคคลเหล่านี้คือบุคคลที่สร้างประวัติศาสตร์ในสมัยก่อน หนังสือเรื่องนี้พิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผู้แต่งคือนางาซาวะคาสึโทชิ เป็นคนญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็บริษัทที่พิมพ์นะคะ เป็นบริษัทอมรินทร์คอมิกนะคะคน เป็นผู้พิมพ์นะคะ ซึ่ง หนังสือเรื่องนี้เป็นการ เล่าย้อนยุคเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และบุคคลที่ได้ทำเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไว้มากมายไม่ว่าจะเป็นด้านวัฒนธรรมประเพณี หรือว่าเป็นการก่อสงครามโลก การล่าอาณานิคม มันทำให้เรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์นะคะ เรื่องนี้ใครที่สนใจหนังสือเรื่องนี้ในประวัติศาสตร์แนะนำเลยค่ะ แล้วก็ อยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่า นี่ค่ะ นี่ค่ะหนังสือ นี่ค่ะ หนึ่งสองนี่ค่ะหนังสือเรื่องนี้เป็นหนังสือที่ สุดๆจากใจเลยค่ะเป็นการต่อสู้ทุกอย่างเกี่ยวกับประเพณีการล่านิคมเป็นการพลิกโฉมโลกเลยนะคะเรื่องสื่อเรื่องนี้ ก็ อยากจะให้ทุกคนเข้ามาอ่าน เพราะนั้นเอ๊ะ เราต้องมีการแนะนำหนังสือใช่ไหมคะ เชิญนาย นายอ่ะ
อ๋อ โอวิทรุตครับผมเอ่อสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้นะครับเอ่อเป็นแนวแบบจักรวรรดิโรมันประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นแบบมันๆเลยครับ ก็คือเล่มเนี้ยถ้าถ้าถ้าสิบคะแนนอ่ะผมให้ประมาณร้อยคือต้องอ่านอ่ะ ถ้าถ้าอยากอ่านก็สามารถอ่านหนังสือได้ที่ห้องสมุดของโรงเรียนไร่ขิงวิทยาครับผม